มาพบกับ HIGHLIGHT ของเกมการแข่งขันในศึกไทยวีแมนลีก 2 ครับ คู่ระหว่างพระนคร กับทางด้านของโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับ พระนครมาในชุดน้ำเงินครับชุดเก่งของพวกเธอ เล่นในบ้านนะครับที่สนามไทยเบฟครับ เปิดทะลุช่องขึ้นมาครับสำหรับขอนแก่นจังหวะนี้หลุดเข้ามาแล้วได้โอกาสสับไกลเลยครับแต่ว่ายิงเบาไปหน่อยครับ เข้ามือผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของ พาริมาครับ เตะมุมของทีมเยือนครับอีกครั้งหนึ่งเปิดเข้าไปจังหวะนี้มงไม่โดนครับเลยไปหมดเลย แล้ว ยิงยัดกลับมาทีโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับเป็นโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นขึ้นนำก่อน1ครับ จากทางด้านของภัทรธิดาราชโคตรนะครับ โอ้ลูกนี้ยิงสวยจริงครับเสียบใต้คานเลยครับ ดูครับวางเท้าปั่นโค้งๆครับโอ้โห นาที 40 นะครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นออกนำทีมเจ้าถิ่น พระนครลุยขึ้นมาบ้างครับลากเข้ามาจังหวะนี้ แล้วยิงด้วยซ้ายเบาเกินไปครับ ท้ายครึ่งแรกครับ พยายามที่จะลุ้นประตูตีเสมอแต่ทำไม่ได้นะครับสำหรับทางด้านของพระนคร
หมดเวลาการแข่งขัน แรก 45 นาทีครับบัลลังก์ดอกไม้เหล็ก
ตามหลังอยู่ 1-0 ครับ กลับมาลงเล่นในครึ่งหลังกันต่อครับ เจ้าถิ่นต้องการประตูตีเสมอนะครับ ก็ย้ายจากสนามชลบุรีเทรนนิ่งกราวด์มาใช้ที่นี่ครับไทยเบฟอะคาเดมี่ เปิดโค้งเข้ามารับได้ครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ ชนทิชาไม่พลาดนะครับจังหวะเปิด มาทีครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นได้โอกาสลุ้นประตูที่2ยิงจังหวะนี้ติดบล็อกครับ จากลูกยิงของชุติการกิติคุณครับ เจ้าถิ่นพระนครครับ จังหวะนี้เปิดเข้ามาเสาแรกแล้ววิ่งไปปาดพยายามจะยิงครับแต่ว่าไม่ได้ ลูกเปิดลูกนี้ครับ ภัทรวีเนี่ยเปิดไปตกที่เสาแรกนะครับตัวเข้าฮอสมาเนี่ยไม่โดนครับ สุนินดาสิงหาเสนีครับ โรงเรียนกีฬาขอนแก่นลุยขึ้นมาเปิดจังหวะนี้ข้ามหลอกเราได้ยิงครับโอ้โหคนทำประตูแรกนะครับ ลูกยิงของภัทรธิดาครับ นี่ครับวางเท้ายิงแต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่หนีมือผู้รักษาประตูครับไม่หนีมือพริมาครับ ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับเอาเปิดมาจังหวะนี้ จะได้อีกครั้งหนึ่งครับได้ชิปด้วยแต่ว่ายังมีตัว สุดท้ายมารอครับแล้วก็สกัดก่อนจะเข้าประตู ลูกยิงลูกนี้ของตัวสำรองครับ สิริประภา พระนครลุยขึ้นมาครับ เอาไปห่วงบอลแล้วโดนตัดมาครับ ณชนกเปิดเข้าไปตัวไกลมีเดลกาดตวัดกลับมาโอ้โห โล่งๆคนเดียวครับลูกนี้ ยิงหลุดกรอบไปเองครับ ทางด้านของ บอนนี่พิชาพรครับลูกครึ่ง ยิงไกลเข้ามาเข้ามือทางด้านของพริมาโอวากิเหมือนเดิมครับลูกยิงของ ภัทรธิดา แล้วมาอีกทีครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่น ลุยขึ้นมาแล้วโอกาสจบจังหวะนี้ครับหลุดกรอบออกไป พระนครมาลุ้นจังหวะนี้ครับ สกัดไม่ขาดแตะหลบแล้วลากมาหาเหลี่ยมจะยิงพลิกอยู่ครับ ย้อนหลังกลับมาแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับตีเสมอเป็น1-1ครับ ลูกยิงไกลจังหวะนี้ครับของตัวสำรอง
และผู้ ทำประตูที่
โนราอีวอนครับ
1ให้กับ ฟุตบอลหญิงพระนครนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เล่นหมายเลข 19 ชนสมน
ดูครับจังหวะยิงด้วยซ้ายครับ เอาเป็นหมายเลข 19 นะครับขออภัยครับเป็นทางด้านของ
ดวง
ชนสมนดวงดาราครับที่ยิงเข้าไป ชนสมนนี่วิ่งมายิงด้วยซ้ายครับเสียบใต้คานเข้าไปเลยครับ ช่วงทดเวลาครับเจ้าถิ่นหวังประตูชัยแล้วครับเกมนี้ มนทการ วิ่งมากดจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับเบาเข้ามือชนทิชา แล้วก็จบ 90 นาทีนะครับ เป็นฟุตบอลหญิงพระนครเสมอกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นไป 1-1ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับ
จบเกมการแข่งขัน 90 นาที บัลลังก์ดอกไม้เหล็ก